With the baseline.
สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาอีกแล้วนะอีโคคาร์น่ารักน่ารักจากค่ายนิสสันนะฮะโดดเด่นทั้งความประหยัดดีไซน์ที่น่ารัก และที่สำคัญห้องโดยสารกว้างมาก จุสัมภาระได้เยอะคุ้มค่าขนาดนี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด NISSAN Note ตัว Top หนึ่งจุดสอง VL ไมล์แปดหมื่น รถเด่นในวันนี้นะฮะกลับมาอีกแล้วนะฮะสุดยอดรถอีโคคาร์ขวัญใจวัยรุ่นครับนี่ฮะ นิสสัน โน๊ตตัวนี้เลยนะฮะโมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริงนะฮะแต่ว่าลูกค้าท่านแรกซื้อหน้าโชว์รูมต้นปี สองพันสิบแปด เลยฮะวันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะมาด้วยสีชมพูหวานแหววแบบนี้เลยนะครับรถใหม่ป้ายแดง หกแสนสี่หมื่น บาทนะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ หนึ่งจุดสอง VL ฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสภาพสีสันผิวพรรณที่เจ้าของเดิมให้มาสภาพสวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำบ้างหรือเปล่ามาดูกันเลยกระจังหน้านี่เท่มากด้านในเป็นรังผึ้งพลาสติกสีดำเงานะครับคิ้วโครเมียมตัว U ใหญ่ๆโอ้โหสวยมากครับตัว VL ตัวท็อปครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังสวยใสปิ๊งเลยนะครับด้านล่างนะฮะไฟตัดหมอกมีให้ตามสเปคตัวท็อปเลยเจ้าของเดิมมีติดเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะครับโคมไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้ไฟตัดหมอกมีให้ในตัวล้างขึ้นมาแล้วกันชนมีแผลนิดหน่อยเดี๋ยวจบคลิปนี้เข้าอู่สีเก็บให้นะครับสำหรับแผลนี้นะครับดูแล้วตรงนี้ก็นิดนึงนี่ก็นิดนึงฝั่งนี้ก็นิดนึงอ่าดูแล้วเดี๋ยวทำให้ทั้งทั้งชิ้นเลยละกันสำหรับกันชนนะครับส่วนฝาโปร่งนะครับสีสันให้มาดูดีนะครับใช้ได้ขนแมวมีบ้างไหมมีเบาๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะดูแล้วไม่ต้องทำอะไรขัดให้อย่างเดียวละกันนะครับเคาะไปยังบางยังใสเดี๋ยวเก็บกันชนให้ชิ้นหนึ่งนะฝาโปร่งขัดให้นะครับภาพรวมแถบขวาสีสันที่เจ้าของเดิมให้มา สวยเนียนใช้ได้นะครับ แถบนี้ก็ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวละกันนะครับสะเก็ดหินมีบ้างเบาๆเดี๋ยวดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลยเคาะไปยังบางยังใสยังสวยใช้ได้นะฮะมือจับโครเมียมมี Smart Entry เจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยขีดข่วนมาให้แถมฟิล์มแถมกันสาดให้ขอบคุณมากกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยหลังคาก็สวยเรียบร้อยล้างน้ำขึ้นมาก็สวยไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลยขอไปบางใส คันนี้เป็นดิสเบรกล้อหน้านะครับดัมเบรกด้านหลังนะครับตามสเปคอีโคคาร์แม็กเดิมสเปคเดิมเนื้อเดิมโรงงานยังอยู่ในสภาพสวยนะครับเป็นแม็กอลลอยสีเทานะครับโดยรวมก็สวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นดันลอปเบอร์หนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า ปีปีลบปียางถือว่ายังโอเคนะสองพันยี่สิบเอ็ดก็โอเคกลางๆไม่เก่ามากดอกใช้ได้ดอกสวยดอกลึกผมว่าได้อีกสองปีสามปีได้แน่นอนนะครับล้อหลังก็สวยเช่นกันนะครับไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรก็ถือว่าขับฝีมือนะครับยางดันลอปปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับดอกก็เหลือเยอะครับดอกสวยดอกเต็มใช้ได้นะฮะ สองสาม ปีได้แน่นอนนะครับโครงสร้างกันต่อเลยครับสะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วฮะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่เลยครับสะโพกหลังขวาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในฮะสวยๆใสๆไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะครับเสากลางขวาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในเดิมๆตัว อาร์ คมๆน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดตัว อาร์ คมๆสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลยเสาขวาหน้าคนขับเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวสวยมากซอกในเดิมหมดนะครับหัวน็อตเดิมหมดเลยแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับด้านหลังกันเลยนะครับทรงฮัชแบ็กน่ารักน่ารักมีสปอยเลอร์มาให้ตามสเปคโรงงานนะครับสวยเลยมีไฟเบรกด้วยนะครับกระจกก่อนกระจกเดิมของนิสสันนะฮะพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายขวาสวยครับไฟท้ายซ้ายก็สวยฝากระโปรงท้ายก็เรียบร้อยนะฮะสีสันให้มาดูดีเลยมี Smart Entry ให้ด้วยกันชนล่ะเป็นยังไงกันชนก็ดูดีนะครับสวยเลยมีเซ็นเซอร์หลังให้อีกสองจุดท่อนท้ายดูแล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเปิดฝาท้ายมาแล้วนะรุ่นนี้ดูง่ายฮะเปิดปุ๊บเห็นปั๊บเลยเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆตะเข็บแห้งน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับฝาท้ายน็อตเดิมทุกตัวเม็ดอาร์คคมกริบเลยนะฮะสวยๆซ้ายขวาตะเข็บเหมือนกันเม็ดอาร์คเหมือนกันฝากระโปรงหลังแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสวยใสจากโรงงานผิวพรรณแห้งๆนะครับ เจ้าของเดิมใจดีแถมถาดมาให้ด้วยขอบคุณมาก โอ้โหพรมพื้นยังสวยมาก สวยเนียนกริบเลยนะครับ ล้อไหล่ก็มีนะ อุปกรณ์แม่รงแม่แรงมีให้ครบครันเลยนะ ล้อไหล่เป็นล้อกระทะนะครับรุ่นนี้ ด้านหลังเดิมๆจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แนวซิลิโคนแห้งๆ ตัวถังแห้งสนิทนะครับ ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีชนหนัก ไม่มีติดแก๊ส ไม่มีสนงสนิม แห้ง อ่ะ ภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะครับ สีสันเป็นไงแถบซ้ายก็สวยใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าดูแลรถได้ดี ผิวพรรณโอเค แถบนี้ก็ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วไม่ต้องไปทำอะไร สีสันถือว่าสวยใสเนียนดีงามอยู่แล้ว เคาะไปยังบางใช้ได้ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ มีฟิล์มมีกันสาดมาให้ขอบคุณมาก มีเบ้ารองกันรอยขีดข่วนให้ Smart Entry มีทั้งซ้ายขวาเลย ด้านหลังแม็กอาจจะมีถลอกเบาๆนะฮะ อันนี้ก็ขออนุญาตขายตามสภาพละกัน เพราะว่าดูแล้วก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะฮะ มีริ้วมีรอยบ้างนิดหน่อยฝั่งนี้นะครับ ยางปียี่สิบเอ็ด ของดันลอปนะ ดอกก็เหลือเยอะนะฮะ ดอกสวยดอกคมดอกลึก ใช้ได้อีกสามปีสบายๆฮะ ล้อหน้าซ้ายโอเคสวยนะครับสวยเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยังเหลือเยอะมากนะครับ ใช้กัน สองสาม ปีได้แน่นอนนะครับ สวยเลย อ่ะ โครงสร้างกันต่อมา ด้านหลัง แต้มสีหัวน็อตยังอยู่นะฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้าย เม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในตัว L คมๆ น็อตเดิมไม่มีขยับ น็อตเดิมไม่มีถอดตัว L คมๆ แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ตลอดทั้งแนวเลยนะ แก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะ กระจกเดิมของนิสสันพร้อมฟิล์มรอบคันภาษีต่อแล้วสุดยอดใช้ถึงเมษาปีหน้าเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไป ตัวนี้เป็น Eco Car นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เจ็ดสิบเก้า แรงม้า เกียร์เป็น ซี วี ที นะฮะ รองรับได้ถึง อี ยี่สิบ เลยฮะ ประหยัดถึง สิบแปด โลลิตรครับ คันนี้ไมล์แท้ แปดหมื่น โล เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับ โครงสร้างกันต่อเลย ซอกในน็อตเดิมครับ ไม่มีขยับ แก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวนะฮะ ไม่มีถอด ไม่มีพ่น เบ้าโช้ค รุ่นนี้จะเป็นสีเทาขุ่นๆนะฮะแล้วก็มีรองสีตัวรถแลบเข้ามาเล็กน้อย เม็ดอาร์คสวยงาม แห้งสนิท แผ่นเพลทเรียบเนียน ไม่มีงัดแงะแกะเกา เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที ที เอ เอ ลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ นะครับ เลขตัวถังของจริงอยู่ตรงนี้นะ ลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ นะฮะ แชสซีสวยงามแห้งสนิทนะครับ เม็ดอาร์คสวยงาม คันหน้ารุ่นนี้ดูง่ายนะฮะ ตระกูล March Almera Note ดูเหมือนกันเลย คานต้องเป็นสีเทาแบบนี้ สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเการูกลมคมกริบ แก้มซ้ายก็เดิมนะครับน็อตเดิมทุกตัวเลย ซอกในก็น็อตเดิมทุกตัว เบ้าโช้คเป็นสีเทาขุ่นๆเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบ แบตเตอรี่ถ้าไม่เกิน หก เดือนไปตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกินถ้าเกิน หก เดือนเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฝากระโปรงก็น็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่มีถอดไม่มีขยับตัวอักษร สาม VL คมกริบเลย ผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทรูกลมคมกริบ สติกเกอร์เรียบเนียนฝาแท้สลักคำว่านิสสันกลับด้านนะฮะ รูกลมคมกริบกันร้อนยังสวยมาก แนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงาม รูกลมคมกริบน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับ โอ้สุดยอด สวยใสมาก เดี๋ยวดูห้องโดยสารกันเลย สเปคเดิมจริงๆ ต้องบอกว่ารุ่นนี้มีเฉพาะเบาะผ้านะครับ ไม่ว่าจะตัวท็อปไม่ท็อปเนี่ยจะให้เบาะผ้านะ ก็เช่นเดิมฮะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยไม่อยากจะซักเสียเวลา หุ้มเลย เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังเทียมสีดำได้สีเทาให้นะ พอขับมาตัดกับตัวคอนโซลด้านในสีดำก็โอ้โหสวยมากนะครับ ชุดนี้ใหม่เลยนะฮะเพิ่งหุ้มให้นะครับเนียนๆเลย แผงประตูก็เช่นเดียวกัน แผงเดิมผ้าเปลี่ยนเป็นหนังให้นะฮะ ที่เหลือเป็นพลาสติกก็ของเดิมโรงงานยังสวย เจ้าของเดิมให้ฟิล์มมาเป็นลามิน่านะฮะ ก็ยังสวยขอบคุณมาก ด้านหลังฟิล์มสวย แผงประตูสวยกริบเลยนะครับ แล้วห้องโดยสารเป็นจุดขายของเขาเลยนะครับ เป็นอีโคคาร์ที่ต้องบอกว่ากว้างมาก นั่งสบายหัวหมอนสามตำแหน่งนะ ตัวเบาะก็หุ้มให้เลยนะฮะ จากผ้าเปลี่ยนเป็นหนังเทียมให้ พับได้นิดนึงอาจจะไม่ถึงกระราบซะทีเดียวอ่าแผงด้านท้ายเป็นพลาสติกนะ โดยรวมก็ถือว่าสวยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร แสดงว่าไม่ได้ขนของอะไรกันมากมาย แผงด้านท้ายก็สวยนะครับ ดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรพลุงพลังริ้วรอยถือว่าน้อยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ตัวเบาะพับได้ไม่ถึงกระราบแต่ก็โอเคอยู่นะ พับลงมาก็ขนของได้เยอะขึ้นนะครับ ประตูหลังซ้าย สวยเนียนกริบฟิล์มลามิน่าสวยเลยนะ ตัวเบาะพับได้สะดวกสบายอึ๊บอ่ะแยกหกสิบ สี่สิบ ตัวเบาะเราหุ้มให้เลยนะครับ ใหม่ๆสดๆสะอาดสะอ้านเนียนๆ ประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วก็โอเค สวยใสใช้ได้นะครับ ฟิล์มยังสวย เบาะสวยอยู่แล้วฮะเพิ่งหุ้มเสร็จเมื่อวาน <laughs> น้ำเนียนกริบเลย เดี๋ยวเราไปลองขับกันไป มาลองขับกันเลยนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง VL นะครับ กุญแจเป็นแบบนี้ตามสไตล์นิสสันนะครับ กุญแจสำรองมีให้ครบเป็น push start เช่นเดิม ไมล์ แปดหมื่นพอดีเลย เปิดแอร์ก่อนร้อน แอร์ได้ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบแอร์ออโต้ก็มี ปรับทิศตรงทิศทางก็ดิจิตอลทั้งหมดนะ อ่ะ คอนโซลด้านหน้ากันต่อเลย ก็จะมาในแบบพลาสติกแข็งๆ สีเทาเข้มเกือบๆจะดำ โดยส่วนรวมแล้วก็เนียนใสใช้ได้เนียนกริบเลย แอร์แบ็กสองใบนะฮะ พร้อมกับเบรก เอ บี เอส หน้าจอตัวท็อปจะได้เป็นของ Kenwood นะครับสำหรับโมเดลปี สิบเจ็ด คันนี้โมเดล สิบเจ็ด ต้นปีออกรถต้นปี สิบแปด ก็จะเป็นของ Kenwood อยู่นะครับ ก็เล่นได้หลายอย่างอยู่แหละ ต่อบลูทงบลูทูธได้เล่นเพลงจากมือถือได้นะฮะ เป็นระบบสัมผัส นะ เชื่อมต่อ audio audio อะไรเยอะแยะมากมาย นะอะไรก็ไม่รู้ กล้องหลังมีให้นะ แต่ว่ากล้องหลังของรุ่นแรกๆนะเอออันนี้ดีไว้ให้เข้าจอให้เลย มีกล้องหลังแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะดูภาพรอบรถได้ก็มีในตรงนี้ก็มีแล้วก็ด้านบนก็มี คือปกติตามสเปคจะมีแค่ด้านบนนะฮะ อันนี้เจ้าของเดิมเขาต่อเพิ่มมาก็ขอบคุณมากดูได้สองจอเลยนะครับ ถัดมาด้านล่างนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นอะไรช่องวางของร่องวางแก้วน้ำ เกียร์ ซี วี ที นะครับ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยเลยนะครับ เนียนกริบอ้อมีรอยบ้างเบาๆ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เบรกมือแบบมาตรฐานนะฮะ มี power outlet ตรงนี้ให้ โอเค ตรงนี้ที่วางของเล็กๆ น้อยๆ พวงมาลัยนะครับ ก็จะมี multi function ให้เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้นะครับ รับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้สวย วัสดุสวยเลย ดีไซน์พวงมาลัยที่ถูกใจผมคือมันตัดด้านล่างทำให้ขยับแข้งขยับขาได้ง่าย เนื้อพวงมาลัยเนียนใสกริบกริบไม่มีถลอกไม่มีลอกเลย ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูกัน อึ๊บลงขึ้น อ้าว ได้แค่สองเหรอเนี่ย ได้ขึ้นกับลง อ้าว โอเค ไม่เป็นไร กระจกไฟฟ้า สี่ บานครับ ที่คนขับเป็นออโต้หนึ่งบานนะฮะ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับด้วยไฟฟ้า แล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านขวานี่ โอ้โห ต้องบอกว่าออปชันนี่จัดหนักเลยนะฮะ ระบบช่วยเตือนก่อนการชน auto start auto stop ระบบช่วยเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมการทรงตัว ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำ เฮ้ย นี่อีโคคาร์เลยเนี่ย ออปชั่นมาเต็มขนาดนี้ แถมกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติอีกต่างหาก สุดยอดไปเลย แล้วมีปุ่มกดดูกล้องรอบคันได้ด้วย เจ๋งมากๆนะครับ นี่เลือกดูเลนฝั่งซ้ายก็ได้ นะครับ ปิดไปเลยนี่ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้าอีกนะครับ เพดานไฟส่องสว่างด้านหน้า แล้วก็ตรงกลางครบเลยนะครับ ที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ สองฝั่งเลยนะฮะ เพดานนี่สวยเลยนะครับ เป็นสักหลาดสีเทาเนียนกริบเลยนะครับ ดูแลรถดีมาก ด้านซ้ายจะเป็นเก๊ะสองชั้นนะฮะ ด้านบนจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ด้านล่างจะเป็นเก๊ะทั่วไป มีแฟ้มให้ด้วยขอบคุณมากนะฮะ แฟ้มสวยเลยนะ คู่มือ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับ เจ้าของเดิมให้เรามาทุกสิ่งอย่าง everything นะครับ คู่มือใช้งานมีให้ คู่มือหน้าจอ มีให้ สมุดเช็คระยะมีให้ขอบคุณมากนะครับ เป็นสุภาพสตรีนะครับ อ่า คันนี้โมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริงนะ แต่ว่าซื้อเนี่ยต้นปี สองพันสิบแปด อ่ะ ปิด ออกรถครับมกราคมปี สองห้าหกหนึ่ง หรือปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ ป้ายกรุงเทพโอ้ยเลขสวยด้วยครับ สามศูนย์เก้า สีชมพูหวานหวานตัว Top VL เลขแชสซี เอ็ม เอ็น ที ที เอ อี เอ อี ลงท้ายด้วย ศูนย์ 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง ห้า ห้า หก ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด บี นะ มาจากนนทบุรีแต่ป้ายกรุงเทพนะ มือแรกมือเดียว ผู้หญิงขับได้ข่าวว่าซื้อเงินสดซะด้วย เรื่องเช็คระยะไม่ต้องห่วงครับดูแลรถเป็นอย่างดีเข้าศูนย์ตลอดนะ นี่อ่ะเช็คอะไร หกหมื่น เจ็ดหมื่น อะไรก็เข้าตลอดนะฮะ โทรเช็คศูนย์ให้แล้วไม่ตรงแน่นอน สำเนารถโมเดลผลิตปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ออกรถมกราคม สองพันสิบแปด นะครับ ป้ายกรุงเทพเลขสวยเลย สามศูนย์เก้า สีชมพูแท้ๆเลย เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที ที เอ เอ อี ลงท้ายด้วย ศูนย์ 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง ห้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด บี เบนซิน สามสูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบเก้า แรงม้า ไปลองขับกัน มาลองขับกันเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตถอยไปยาวๆก่อนละกันนะฮะ คันนี้ก็จะมีกล้องเอ่อรอบคันให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เพราะว่าด้านล่างเจ้าของเดิมต่อเพิ่มมาให้ ขอบคุณมาก ถอยไปแล้วพวงมาลัยถือว่าเบาเลยนะครับ เป็นรถอีโคคาร์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับและทุกเพศทุกวัยใช้งานง่ายนะครับ เน้นความประหยัดเน้นใช้งานในเมืองที่สำคัญห้องโดยสารกว้าง นั่งสบาย นี่เพดานสูงเลย นั่งแล้วปลอดโปร่งมาก จุสัมภาระได้เยอะด้วยนะ คุ้มๆจริงๆ อัตราเร่งก็โอเคนะ เครื่องพันสองอาจจะไม่ได้พุ่งมากก็ใช้ได้ ถ้าในเมืองก็ถือว่าเหลือๆนะครับพันสองทางไกลพอได้นะ อย่าขับเร็วแล้วกัน เพราะว่าเขาเป็นสเปคอีโคคาร์นะ เพราะฉะนั้นจะเน้นในเมืองเป็นหลักมากกว่านะฮะ วงเลี้ยว อ่า มีรถขวางนิดหน่อย ไม่รู้จะพ้นไหมเนี่ย อ่า อ่า พ้น โอเค พ้นแบบเสียวๆ นะ แม้ว่าจะมีรถขวางนิดหน่อย แต่ว่าด้วยความเป็นอีโคคาร์ครับ วงเลี้ยวแคบนะ เรื่องความคล่องตัวไม่ต้องห่วง นี่กลับรถง่ายๆเลยนะครับ ผ่านสบายๆ นี่นะฮะ วงเลี้ยวแคบมาก เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องความคล่องตัวฮะ อีโคคาร์รุ่นนี้ไว้ใจได้คุ้มนะครับ ประหยัดห้องโดยสารกว้างนะครับ แล้วก็คล่องตัว นี่คุ้มและออปชั่นจัดหนักจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือรถอีโคคาร์นะฮะ ช่วงล่างก็ยังใช้ได้นะฮะ ยังแน่นยังนุ่มเออโอเค แอร์เย็นสบายเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบ เดี๋ยวไปดูราคากันเลยไป อ่า น่ารักนะครับ สีชมพูหวานแหววแบบนี้นะฮะ แล้วก็ไมล์แค่ แปดหมื่นนะฮะ เป็นรถอีโคน่ารักน่ารักนะ ประหยัดกว้างขับสบายนะ คุ้มค่าน่าใช้จริงๆนะฮะ คันนี้เลย สองพันสิบแปด Nissan Note ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง VL Auto ไมล์ แปดหมื่ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆแปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ราคารถใหม่ป้ายแดง หกแสนสี่หมื่น บาทนะใช้ไปแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะอ่ะวันนี้ฮะราคากันไปเลย ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะครับ ราคานี้ยังมีwarranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และเดี๋ยวก่อนออกรถฮะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์นิสสันเช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี ทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย นิสสันโนตตัวท็อป สีชมพู รถมือแรกมือเดียวไมล์แปดหมื่นอย่าช้าฮะ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศ ประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม